สวัสดีครับ ผมธนกรโทดีจากช่อง Thailandkit นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ ANENG รุ่น S Z ศูนย์หก ตัวนี้มันราคาค่อนข้างจะถูกมากนะครับ หนึ่งร้อยสิบ กว่าบาท ก็แล้วแต่ร้านนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบ กว่าบาท บางร้านก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ นะครับ ก็ในช่องทางออนไลน์นะครับ ตัวนี้ได้มาจาก Shopee นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นมิเตอร์แบบราคาประหยัดนะครับ เอามาใช้เหมือนเอามาติดบ้านนะครับ ไว้วัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองทดสอบการใช้งานเปรียบเทียบกับมิเตอร์ที่ราคาสูงกว่านี้นะครับ เป็นมิเตอร์ที่มียี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน ตัวนี้ก็วัดได้ทั้งแรงดัน ดี ซี แรงดัน เอ ซี วัดความต้านทาน วัด continue continuous นะครับ ที่มีเสียงปี๊บ วัด ดี ซี current วัด ดี ซี current ในหน่วยมิลลิแอมป์วัดไดโอด แล้วก็มีโหมดในการโฮโฮค่าที่วัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบกันดูนะครับ ก็มาแกะกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นของจีนนะครับ ก็มีคู่มือแบบสั้นๆนะครับ เป็นภาษาจีน แล้วก็มีคู่มืออีกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ไม่มีภาษาไทย มัลติมิเตอร์ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็มีสายสายมิเตอร์นะครับให้มา ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็สายก็เส้นเล็กๆนะครับ แบบนี้ มาดูหน้าตาของมัลติมิเตอร์นะครับ ANENG S Z ศูนย์หก ก็หน่วยด้านนี้นะครับ ก็เป็นหน่วยวัดโอห์ม ด้านนี้ก็วัดแรงดันที่เป็น เอ ซี นะครับ มี range ยี่สิบ โวลต์ สองร้อย โวลต์ แล้วก็สูงสุดวัดได้ที่ หกร้อย โวลต์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ดี ซี เริ่มต้นที่ สองร้อย มิลลิโวลต์นะครับ จนถึงสูงสุดที่ หกร้อย โวลต์ ส่วนด้านด้านล่างนี้ก็จะเป็นวัดกระแสในหน่วยมิลลิแอมป์นะครับ มี range ให้เลือกอยู่ สอง range ยี่สิบ มิลลิแอมป์กับ สองร้อย มิลลิแอมป์มีวัดกระแส สิบ แอมป์มีการวัดไดโอด มีการวัด continuous นะครับ ความต่อเนื่องนะครับ ด้านด้านนี้ก็จะเป็นวัดโอห์ม ต่ำสุด range อยู่ที่ สองร้อย โอห์มจนถึง ยี่สิบ เมกนะครับ ก็มีปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มโฮ มีรู สามรูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคอม ด้านนี้วัดกระแส สิบ แอมป์ ด้านนี้ก็เป็นวัดโวลต์กับหน่วยวัดกระแสเป็นมิลลิแอมป์ ด้านหลังก็จะสามารถตั้งได้นะครับ สามารถตั้งได้ด้วยตัวนี้นะครับ ให้เราสามารถตั้งได้แบบนี้ ก็ดีนะครับ ถ้าทำตัวตั้งมา แบตเตอรี่นะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน ก็ดูขั้วให้ดีนะครับ วิธีดูขั้วก็ดูที่ตัวด้านในนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่บอกนะครับ ขั้วลบ ขั้วบวก ขั้วลบ ขั้วบวก แต่ขั้วมันจะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องอาศัยดูสัญลักษณ์ที่เขาปั๊มลงไปบนพลาสติกด้านล่าง ขั้วลบ ก็ใช้ถ่านสองก้อนนะครับ รวมกันก็สามโวลต์ ต่อมาลองทดสอบดูนะครับ ผมก็จะลอง ลอง อ่า ลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้ก็หน่วยวัดความต้านทานนะครับ ก็จะบอกหน่วยด้านนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ หน่วยอะไรนะครับ เรา ตอนนี้เราใช้หน่วยอะไร มันก็จะบอกตรงนี้ด้วยนะครับ พอมาตรง สองร้อย นะครับ ก็หน่วยเป็นโอห์มนะครับ สองร้อย โอห์ม ที่เหลือจะเป็น สอง เค ยี่สิบ เค ก็จะขึ้น เค ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นเมกก็จะขึ้นตรงเมกนะครับ เมกะโอห์มด้านบน ตัวนี้โอเคนะครับ ในราคาเท่านี้ได้แบบนี้มาก็โอเคนะครับ ตัวเลขจะค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้มนะครับ มันจะจางไปนิดนึง มาดูหน่วย หน่วยวัดแรงดันนะครับ เอ ซี สองร้อย โวลต์ แล้วก็ หกร้อย โวลต์ นะครับ หกร้อย โวลต์ ก็จะไม่มีจุดนะครับ สังเกตว่าไม่มีจุดนะครับ เร้ง หกร้อย โวลต์ ก็จะไม่มีจุด ถ้า สองร้อย โวลต์ ก็ยังมีจุดนะครับ อาจจะวัดได้ระดับเช่น แปดสิบจุดห้า โวลต์ นี่ฮะ มันก็จะวัดได้ แต่ถ้าเราเลือกหน่วย หกร้อย โวลต์ ก็จะไม่มีจุดให้นะครับ ต่อมาเป็นโหมด ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็สูงสุดที่ หกร้อย โวลต์ เหมือนกัน การวัด ดี ซี และ เอ ซี ของแรงดันนะครับ ความผิดพลาดเขาบอกว่าความผิดพลาดอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ที่หน่วย สอง โวลต์ นะครับ ก็จะมีความละเอียดหลังจุดทศนิยมอีก สาม หลักนะครับ ถ้า สองร้อย มิลลิโวลต์ นะครับ ความละเอียดอีก หนึ่ง หลักหลังจุดทศนิยมนะครับ มาฟังเสียงดูนะครับ ถ้าในโหมดวัดความต่อเนื่องนะครับ ว่ามันเสียงดังแค่ไหนนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าได้มิเตอร์ที่เสียงเบามันก็จะแบบรู้สึกขัดใจนะครับ เวลาวัดมันควรจะมีเสียงให้เสียงดังเลยนะครับ โอเคครับ ระดับเสียงใช้ได้นะครับ ดังประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ ต่อมาลองดูโหมดโฮนะครับ โฮ โฮมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองวัดแบตเตอรี่นะครับ ผมจะวัดแบตเตอรี่ แรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ลองดูว่าถ้าผมวัด คือโหมดโฮมันก็ดีอย่างตรงที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มสายมิเตอร์ค้างไว้นะครับ ผมวัดได้ หนึ่งจุดหก นะครับ ผมก็กดโฮไว้ แล้วผมก็ปล่อยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยมาดูนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งหก นะครับ อ่า นี่โหมดโฮนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ ถ้าเราต้องการวัดครั้งต่อไปนะครับ หรือต้องการให้มันเซตเป็นศูนย์แล้วก็เอาโฮออกแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มให้ไฟ backlight มันติดนะครับ ในการทำงานในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ทำให้ตัวเลขมันชัดขึ้น ไม่ต้องการก็ปิดไป ก็เป็นมิเตอร์แบบฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ต่อมาลองวัดแบตลิเธียมไอออนนะครับ เราก็ต้องดูความเร็วในการวัดด้วยนะครับ มิเตอร์ถ้ามันอ่านค่าช้ามันก็จะรู้สึกเสียเวลานะครับ อืม ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ คือวัด พอเราวัดปุ๊บมันต้องใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ในการแสดงผลนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เร็วใช้ได้ ถ้าผมลองปรับโหมดที่ สองร้อย นะครับ ลองดู ที่ หกร้อย โวลต์ อืม หกร้อย โวลต์ก็จะช้านะครับ เพราะเรนจ์มันกว้างนะครับ ปกติเราก็จะเลือกให้เรนจ์ใกล้เคียงกับมากกว่านะครับ มากกว่าแรงดันที่จะวัดนะครับ เช่นตัวนี้ สี่จุดสอง แล้วก็ต้องเลือก ยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเลือก สอง ก็จะต่ำไปนะครับ ถ้าผมเลือก สอง นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้น overload นะครับ overload ก็ความเร็วในการวัดใช้ได้นะครับ ตอบสนองใช้ได้รวดเร็วพอสมควรนะครับ ต่อมาลองวัดในโหมด เอ ซี ดูนะครับ เอ ซี เอ ซี เราก็ต้องตั้งไปที่ หกร้อย โวลต์ ถ้าเราจะวัดไฟบ้านนะครับ ก็ได้ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ วัด เอ ซี ก็โอเคผ่านไป เดี๋ยวเราจะวัด ดูว่าตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ True อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เพราะว่าราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะได้มิเตอร์แบบ True อาร์ เอ็ม เอส เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ การวัดก็จะใช้ตัว ยู พี เอส นะครับ ก็ ยู พี เอส มันจะได้คลื่นออกมาเป็นเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ผมก็จะปรับโหมดไปที่ หกร้อย เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเปิด ยู พี เอส ว้าว อ่านแรงดันได้ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะอ่านแรงดันเป็น True อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สองร้อยสามสิบสาม อันนี้เหลือเชื่อมากนะครับ ราคาหลัก ร้อยนิดๆนะครับ ให้ True อาร์ เอ็ม เอส มานะครับ สันว่าอ่านได้ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ เอ ซี มาดูตัวนี้นะครับ ANENG หนึ่งร้อยสิบห้า บาท อ่านได้ สองร้อยสามสิบสอง นะครับ โอ้โห ใช้ได้เลย อ่ะ ให้ดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ True อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้แน่ๆนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ ถ้าไม่ใช่ True อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มันจะได้ร้อยกว่านะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ เอ ซี ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ คุ้มค่า ราคานี้อ่านได้เท่านี้นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เป็น True อาร์ เอ็ม เอส ขอปิด ยู พี เอส ก่อนนะครับ โอเค สรุปเป็น True อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ในโหมด เอ ซี นะครับ ต่อมาลองใช้โหมดไดโอดดูนะครับ วัดไดโอด วัดไดโอด อืม ไดโอดก็ปกตินะครับ วัด แอล อี ดี วัดตัวไดโอดตามชื่อของมันนะครับ ฝั่งหนึ่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นตัวเลข ก็เป็นการวัดไดโอด ส่วนกระแสก็ปรับมาที่ตัวนี้นะครับ ปกติของการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ก็เลื่อนสายโปรบนะครับ สีแดงมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการวัด กระแสนะครับ โดยการอนุกรม กับ แรงจ่ายและโหลดนะครับ ส่วนถ้าเป็นหน่วย มิลลิแอมนะครับ สองร้อย มิลลิแอมแล้วก็ไม่ต้องเลื่อนตัวโปรบนะครับ แล้วก็ใช้รูนี้ได้นะครับ ก็เป็น basic ของมัลติมิเตอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าความต้านทานนะครับ ความต้านทาน เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ลองวัดที่หน่วย สอง เค นะครับ ก็ลองเทียบกันนะครับ ตัวนี้ผมตั้งแบบโหมด auto นะครับ จุดเก้าเจ็ดแปดนะครับ จุดเก้าเจ็ดแปดแปด มาดูตัวนี้กัน จุดเก้าเจ็ดสี่นะครับ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ราคาต่างกัน ราคาต่างกัน ห้าสิบ เท่านะครับ มิเตอร์ตัวนี้ ความเร็วในการวัดตัวต้านทานก็เร็วใช้ได้นะครับ คราวนี้เราจะวัดในหน่วย ยี่สิบ เมกนะ สิบจุดหก โอเค สิบจุดหก ก็เท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน Auto Off นะครับ ก็มีตัวนี้ให้มาก็บางทีเราลืมปิดนะครับ ปกติถ้ามัลติมิเตอร์แบบนี้ถ้าไม่มี Auto Off นะครับ เราเลือกอะไรสักอย่างไว้นะครับ จอก็จะติดแบบนี้นะครับ ไฟก็จะค่อยๆลดไปลดไปนะครับ จนแบตหมดนะครับ มี Auto Power Off ก็จะมีประโยชน์นะครับ ตามสเปคนะครับ เขาบอกว่าจะดับอัตโนมัติภายใน สิบห้า นาทีนะครับ จริงๆมันก็นานไปหน่อยนะครับ จริงๆสัก ห้า นาทีก็ควรจะดับได้แล้วนะครับ แต่มีมาก็ดีกว่าไม่มีนะครับ สิบห้า นาทีดับก็ใช้ได้ ตัวนี้ข้อสังเกตนะครับ ก็จะน่าจะมีจุดเดียวนะครับ ที่ผม ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะครับ คือจอแสดงผลนะครับ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้มนะครับ แต่ถ้าเรากด backlight มันก็จะดูตัวหนังสือชัดมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่กด backlight นะครับ สีมันจะอ่อนไปหน่อยนะครับ อยากให้มันชัดเจนก็กด backlight ไป ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ถือว่าคุ้มแบบสุดๆนะครับ วัดแรงดันออกมาได้เป็น True อาร์ เอส นะครับ ในโหมด เอ ซี ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ตั้งได้ แต่ตัวนี้มีจุด จุดหนึ่งนะครับที่ มันเวลาเราเปิด เปิดตัวนี้นะครับ ตัวตั้งมันชอบหลุดออกมา แบบนี้ปึ๊บ พอเราเปิดนะครับ เปิดมันก็หลุดตามมาแบบนี้นะครับ ข้อเสียที่สองนะครับ แต่เป็นข้อเสียที่ไม่ซีเรียสนะครับ ฟังก์ชันการทำงานส่วนหลักๆมันโอเคนะครับ ยกเว้นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ สรุปเป็นอุปกรณ์ที่น่าซื้อนะครับ ซื้อไว้ติดบ้านนะครับ ใครที่ไม่เคยมีมิเตอร์มาก่อนอาจจะเริ่มด้วยมิเตอร์ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทได้แบบนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ใครสนใจก็ผม ทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ